เดี๋ยวนี้เวลาเราไปซื้อของรู้สึกกันไหมครับว่าเรามีพลังมากขึ้นเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ากฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคของไทยเนี่ยพลิกเกมจากยุคที่บอกว่าผู้ซื้อต้องระวัง มาเป็นยุคที่ผู้ขายต้องรับผิดชอบได้ยังไง คือเมื่อก่อนนะครับ หลักการมันง่าย ๆ เลย คือ ผู้ซื้อต้องระวัง หรือที่ภาษาละตินเขาเรียกว่า caveat emptor แปลตรงๆ ก็คือซื้อแล้วก็จบกันไป เป็นหน้าที่เราที่ต้องดูให้ดีเอง แต่เดี๋ยวนี้มันกลับตาลปัตรเลยครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เป็นยุคของผู้ขายต้องรับผิดชอบ หรือ caveat venditor ซึ่งแปลว่า ภาระทั้งหมด ความรับผิดชอบทั้งหมด ถูกผลักไปอยู่ที่ฝั่งผู้ประกอบธุรกิจเต็มๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้มันมาจากไหน ก็ต้องบอกว่ารากฐานสำคัญเลย ก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคปี 2522 ครับ ที่มอบสิ่งที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันให้กับพวกเราทุกคน ซึ่งก็คือสิทธิพื้นฐาน 5 ประการ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อเลยครับ ข้อแรกเลยสำคัญมาก ๆ ในยุคข้อมูลข่าวสารแบบนี้ก็คือ สิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน ไม่หมกเม็ด นี่คือเครื่องมือชิ้นแรกเลยครับ ที่ช่วยป้องกันเราจากการโฆษณาเกินจริง หรือการหลอกลวงต่างๆ เพื่อให้เราตัดสินใจซื้อของได้อย่างฉลาดขึ้น ข้อ 2 คือเราต้องมีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าและบริการต่างๆ กฎหมายข้อนี้มีไว้เพื่อป้องกันการผูกขาด หรือการทำการตลาดแบบที่บีบบังคับจนเราไม่มีทางเลือกอื่นนั่นเองครับ ข้อนี้ตรงไปตรงมาแต่สำคัญสุดๆ เลยครับ คือสินค้าหรือบริการทุกอย่างที่ออกมาขาย ต้องปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย หรือว่าทรัพย์สินของเรา เคยเจอไหมครับ สัญญาที่ตัวหนังสือเล็กเป็นมด แถมใช้ภาษากฎหมายที่อ่านแล้วงงไปหมด สิทธิข้อนี้ล่ะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรงเลย คือป้องกันไม่ให้ฝั่งธุรกิจใช้ช่องว่างทางกฎหมาย มายัดเยียดข้อสัญญาที่เอาเปรียบเราได้ และสุดท้าย ข้อนี้สำคัญมาก ถ้าหากว่าสิทธิทั้ง 4 ข้อที่ว่ามาถูกละเมิด กฎหมายก็รับประกันว่าเรามีสิทธิ์ที่จะร้องเรียน และได้รับการพิจารณาเพื่อชดเชยความเสียหายอย่างเป็นธรรมด้วย โอเค เรารู้แล้วว่าเรามีสิทธิ 5 ข้อที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันตัว แต่คำถามคือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ ไอ้เกราะที่ว่าเนี่ย มันทำงานยังไง กลไกการคุ้มครองมันเป็นแบบไหนกันแน่ การทำงานของมันเนี่ยแบ่งได้เป็น 2 แบบหลักๆ เลยครับ แบบแรกคือ เชิงรุก คือตั้งกฎเกณฑ์ป้องกันไว้ก่อนเลย เช่น ออกข้อบังคับเรื่องฉลากสินค้าว่าต้องมีข้อมูลอะไรบ้าง หรือกำหนดว่าข้อสัญญาแบบไหนที่ห้ามใช้ ส่วนแบบที่ 2 คือ เชิงรับ ก็คือรอให้มีเรื่องหรือมีคนร้องเรียนก่อน แล้วค่อยเข้าไปจัดการ อย่างเช่น เรื่องการตรวจสอบโฆษณา แล้วโฆษณาแบบไหนล่ะครับ ที่เรียกว่าผิดกฎหมาย กฎหมายนิยามไว้ชัดเลยครับว่า คือข้อความที่เป็นเท็จ เกินจริง หรือทำให้คนเข้าใจผิดในเรื่องสำคัญสำคัญ และจุดที่พีคที่สุดเลยนะครับ คือภาระการพิสูจน์ครับ ถ้าหน่วยงานรัฐสงสัยในคำโฆษณาปุ๊บ ไม่ใช่เราที่ต้องไปหาหลักฐานมาเถียงนะ แต่เป็นฝั่งธุรกิจเองนั่นแหละครับที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าที่โฆษณาไปน่ะ เป็นเรื่องจริง เอาล่ะ เราพูดถึงโล่ที่ใช้ป้องกันไปแล้ว ทีนี้มาดูดาบกันบ้างดีกว่า อาวุธที่เราสามารถใช้ตอบโต้ได้ เมื่อเจอปัญหาสินค้าชำรุด หรือสินค้าไม่ปลอดภัยขึ้นมาจริง ๆ นี่คือหนึ่งในดาบที่ทรงพลังที่สุดเลยครับ หลักความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงหรือ strict liability หลักการนี้เปลี่ยนเกมไปเลยนะ คือเราไม่ต้องไปเสียเวลาพิสูจน์ว่าบริษัทประมาทเลินเล่อหรือเปล่า ไม่ต้องเลย แค่พิสูจน์ให้ได้ว่าเราเสียหายจากการใช้ของชิ้นนั้นตามปกติ แค่นั้นพอแล้วครับ และอีกหนึ่งดาบที่สำคัญก็คือร่างกฎหมาย Lemon Law ครับ ซึ่งมีหลักการทดสอบง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก สมมติเราซื้อรถมาคันหนึ่ง แล้วมันมีปัญหา ซ่อมอาการเดิมไป 3 รอบแล้วก็ยังไม่หาย หรือรถจอดอู่มากกว่าอยู่บนถนนรวมๆกันเกิน 60 วัน แบบนี้จบเลยครับ รถคันนั้นจะถูกตีตราว่าเป็นเลมอนทันที ซึ่งทำให้เรามีสิทธิ์ขอเปลี่ยนคันใหม่ หรือขอเงินคืนเต็มจำนวนได้เลย มีทั้งโล่ มีทั้งดาบ กฎหมายดูดีมากเลย แต่ใครล่ะครับที่จะเป็นคนคอยบังคับใช้กฎหมายพวกนี้ให้มันศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ ใครคือผู้ที่คอยตรวจสอบให้ธุรกิจทำตามกติกา คำตอบอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันนิดหน่อยนะครับ คำตอบก็คือ มันไม่ใช่หน่วยงานเดียวนะครับ แต่มันเป็นระบบนิเวศแบบสามประสานที่ทำงานร่วมกันเลยหนึ่งเลยก็คือภาครัฐอย่างสคบที่เรารู้จักกันดี 2 คือองค์กรอิสระอย่างสภาองค์กรของผู้บริโภค ที่คอยเป็นปากเป็นเสียงให้เรา และ 3 อันนี้สำคัญมาก คือพลังของพวกเราเอง ผ่านการฟ้องคดีแบบกลุ่มหรือ class action ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองมาดูฝั่งผู้ประกอบธุรกิจกันบ้างดีกว่า การทำตามกฎหมายพวกนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าที่นะครับ แต่มันคือความอยู่รอดของแบรนด์เลยก็ว่าได้ ลองดูบทลงโทษกันนะครับ มันไม่ใช่เล่น ๆ เลย แค่โฆษณาพลาดหน่อยก็โดนเป็นแสนแล้ว ถ้าเป็นเรื่องฉลากนี่ หนักขึ้นไปอีก เป็นจำคุก 1 ปี ปรับ 200,000 แล้วถ้าเป็นเรื่องความปลอดภัยถึงขั้นเพิกเฉยคำสั่งเรียกคืนสินค้านะครับ โทษนี่คือจำคุกสูงสุด 3 ปี ปรับอีก 600,000 แต่เชื่อไหมครับว่าไอ้ค่าปรับหรือโทษจำคุกพวกเนี้ยน่ะยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับแบรนด์ คือการถูกประจานในที่สาธารณะครับ ชื่อเสียงที่สร้างมาเป็น 10 10 ปี อาจจะพังลงในวันเดียว เหมือนกรณีของครีมเพอร์ลี่ที่หลายคนคงจำกันได้ ดูตัวเลขนี่สิครับ 10 ล้านบาท นี่คือจำนวนเงินที่ศาลสั่งให้จ่ายค่าเสียหายในคดีฟ้องร้องแบบกลุ่ม มันคือบทเรียนราคาแพงมาก ๆ ที่บอกว่าการทำลายความไว้ใจของผู้บริโภค มีต้นทุนที่ต้องจ่ายสูงขนาดไหน สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่คำพูดนี้แหละครับ ในยุคนี้การทำตามกฎหมายมันไม่ใช่ต้นทุนอีกต่อไป แต่มันคือการลงทุนในสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของแบรนด์ นั่นก็คือความไว้วางใจ คำถามที่ธุรกิจทุกเจ้าต้องถามตัวเองในวันนี้ อาจจะไม่ใช่ว่าการทำตามกฎหมายมีต้นทุนเท่าไหร่ แต่ต้องถามว่าถ้าสูญเสียความไว้วางใจไป ราคาที่ต้องจ่ายมันคือเท่าไหร่กันแน่